มี
นี่เริ่มฝึกประกอบ รอบที่หนึ่ง ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
เริ่ม
นะครับเริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลยเออเริ่มเลยจัดเลยนะเอาประกาศไอ้
ก็ประกอบยังไงก็ได้ให้มันเสร็จตามเวลาที่กำหนด
สัปดาห์ทำเรือเออนะไม่จับบิดเลยฮะ
ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับสามสิบนาที ปรากฏว่า
ยังไม่ได้อะไรเลยครับ
พี่หนึ่งของเรานะครับได้ขาไปสองข้างนะครับ ส่วนพี่นนท์ก็ได้ชุดขาไปเกือบจะเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ
ใช้ความสามัคคี
ก็เดี๋ยวจะมาดูอีกสามสิบนาทีหลังนี้หลังจากนี้นะครับว่า
มึงกว่าเดิมครับผม
จะคืบหน้าไปไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่ง ซ้อมสถานการณ์จริง เพราะสถานการณ์จริงสามสิบนาทีทีมอื่นเขาอาจจะประกอบเสร็จเราไปทดสอบสนามแล้ว
ดูที่ตัดต่อ เอ้ย
ของเราก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม
อืม โอ้ ดีเลย
ตอนนี้การประกอบก็ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ สำหรับพี่นนท์เราเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับเหลืออีกข้างหนึ่ง
พี่หนึ่งยังไม่ถึงไหนเลย
พี่พี่หนึ่งประกอบขาได้แค่ จะได้ครบข้างแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ อีกนิดนึง
เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ
ประกบ ประกบเข้ากันก็เดินได้สบาย
อ่าจะจะมีปัญหาและจะยากช่วงการประกอบขาเนี่ยเราจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าขาเราใช้ ทั้งหมด จริงๆต้องเรียกว่าหุ่นยนต์แปดขานะครับแต่ว่าเราประกบข้างก็จะเป็นหุ่นยนต์สี่ขา
น่ารักกันเยอะ
ตอนนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็
เนี่ยนะ
ได้ กี่ส่วนละ
ได้ตัวนี้เข้าปุ๊บเดินยิงเลยครับผม
เดินยิงเลยใช่ไหม
ครับผม บานตรองบันตรองบันเพลอเพลอบานเกลือเล็กประกอบอีก
มันก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
อะไรลีลาของอะไร
เข้าได้ครับ
อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ใช้เวลาไปแล้วหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับเอ้ยไม่ใช่กว่าสิครึ่งกว่าแล้วนะครับ
ปันโล ครึ่ง
เกือบสองชั่วโมง
เดินได้ละนี่
ใช่
เดินอะไร
รถนี่
น็อต
โยนมาไกล
เออเออเดินเพื่อน
ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วสองชั่วโมงนะครับก็เป็นรูปเป็นร่างน่าจะเดินได้หรือยังเนาะไม่รู้
อีกหนึ่งชั่วโมงในการเทส
กำลัง กำลังต่อชุดไฟอยู่นะครับตอนนี้ ก็น่าจะอีกไม่นานไม่น่าจะเกินห้านาทีก็ทำงานได้นะครับ
แต่พวกไงนะ
นะ นะ
ก้นนะ
เอออันนี้สมุก
โอ้ยเธอมีเดินอยู่รอ
จะได้
อืม
ไอ้ยา ใจเนาะ
แต่มือเพลงก็กินไง
อือฮึ
โอเค กลับซะนะ
กดหน้าตัวตรงไง
เอ็ลองกดตะมุก ถอยกร้อยจัง
เออก็พลิกขั้วแค่นั้นเอง
เออ
อ่ะพลิกทั้งสองขั้วเลยทีนี้ อ่ะเสียบไปก่อน อย่าคิดมาก
เอออันนี้ตะมุก
เออ อันนี้ก็ลองอีกข้างหนึ่ง ข้างนึงก็เสียบทีละทีละตัว
นี่
อ่า
ไหนเองเก่งหรอ
ง่ายรวย
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ถอดอีกตัวหนึ่งออกก่อน
โอ้ยนี่
ไอตัวที่เสียบเมื่อกี้ถอดออกก่อน
ไปเลย
นี่เห็นไหม
ช่วยมันล็อกข้าง
ทำด้วย
ดิ้นให้
ทำด้วยจะรวย
มันรู้ เออตรงเลย
ไม่ถูก
ตรงนะตัว อืม
เดินถอยหลัง
รอ อันนี้ รอ ลุ้นลุ้น มันโตสิ
เออไม่ได้กลับตัวเมื่อกี้
เออเออเออ ยิงดิยิงดิ
ยิงไปเลย
เดี๋ยวเลย เออ
เหลือ
ปืนใหญ่อาร์เซนอล
โอ้โอ้พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วเหลือตอนนี้เหลืออะไรอีกเหลือปรับศูนย์ใช่ไหม ปรับศูนย์ยิง อ่ะก็
เฮ้ย
ยังเหลือเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเอ้ยสองชั่วโมงกว่า
เหลืออยู่หนึ่งชั่วโมง
ยังเหลืออีกประมาณอ่ะ เกือบห้าสิบนาทีนะครับก็ เดี๋ยวมาดูอีกนะครับอีกครึ่งชั่วโมงว่าความคืบหน้าจะถึงไหนนะครับ
แต่ไม่ เออโรแต่
เขาบอกว่า ช่วงของการ
รุ่นเราแต่
ปรับศูนย์เล็งนะครับ
ดัง
เราที่
បាញ់ណា ពួកវី
ตีมันมันดังนั่นหนู อันนั้นมันดัง
ស្អីមិនដល់
ของการซ้อม
បាញ់ទៅចូល
ซ้อมยิงลูกปิงปองนะครับ
ดูอัดยาโจเลย
กำลังกำลังหา หาศูนย์เล็งอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องจูนระบบนิดนึงนะครับ
เดินหน้า หาพิกัด
ยิงสิบลูกเข้าหนึ่งลูกนะครับ
เดียว
อ่าน้องน้องสกีมนะ มันตรงไปโจเลยไหม